หยิ่น-วอร์ แฟนรอเพียบหลังเตรียมเปิดรายการคู่ YWxU มีนาคมนี้ แฟนๆ ของหยิ่น อานันท์และวอร์ วนรัตน์ตั้งหน้าตั้งตารอ หลังทั้งคู่เตรียมทำรายการคู่กันที่มีชื่อว่า YWxU เตรียมออนแอร์ EP แรกมีนาคมนี้ ก่อนหน้านี้สองหนุ่มสุดฮอตหยิ่น อานันท์และวอร์ วนรัตน์เปิดรายการ YouTube ทำคลิปสนุกๆ ให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหยิ่นและวอร์เตรียมเปิดรายการคู่ที่มีชื่อว่า YWxU งานนี้เตรียมประเดิมอีก EP แรกด้วยความพิเศษ ชวนเพื่อนๆร่วมกิจกรรมเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ EP แรกผ่าน #YWXUEP1 by 12 plus เรียกว่าฮอตจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตามธรรมเนียม ขนาดแยกกันทำรายการยังสนุกขนาดนี้ ถ้าร่วมกันจะมันแน่นอน